มาแล้วจ้า โอ้กินใหญ่เลยนี่ กินใหญ่เลยบอกอ๋อเขาไปเกี่ยวให้ตรงนี้บอก โอ้ อร่อยอร่อยอร่อยกินไปก่อนเนาะเพราะวันนี้แดดมาแล้วเดี๋ยวออกไปอยู่ไปกินข้างนอก โอ้อร่อย เคี้ยวกรอบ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 เลยเนาะอ้าวทำไมบุญรอดโอ้บุญรอดเขาไม่ยอมมากินหญ้ากับแม่เลยเนาะ อ่ะกินไป แซ่บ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  สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะที่3 ตุลา โอ้โหวันเวลานี้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ดูนะคะท้องฟ้าวันนี้ปลอดโปร่งแจ่มใส เย้ นะ โปร่งแจ่มใสมากเลยนะคะเพราะว่าฝนตกมาหลายวันแล้วนะคะ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านซิกล้วยหอมทองเรานะคะ นะแก่หรือยังเนาะนะคะเดี๋ยวไปดูก่อนเจอเห็ดฟางหนึ่งดอกท่านผู้ชม เห็ดฟางนะคะหลงเหลืออยู่หนึ่งดอก นี่นะ ผุดขึ้นมาแล้วหนึ่งดอก นะเก็บเห็ดฟางได้หนึ่งดอกพี่น้องน่าจะหลงเหลืออยู่มั้งนี่ นะเอา นะโอ้โห กล้วยหอมทอง แก่หรือยังนี่ นะเอ้าทำไมกล้วยมันปริอย่างนี้ล่ะ ฮะทำไมกล้วยมันปริแบบนี้ล่ะคะ FC นะหรือว่ามันแก่แล้วไปบ่มบ่ ตัดไปบ่มบ่ FC นะ เราไม่ได้มีประสบการณ์ในการที่แบบว่ามี ปลูกกล้วยหรือว่าอะไรนะ FC นะ นี่เห็นไหมมันปริเลยนะ นี่ค่ะมันปรินะ สงสัยมันจะแก่จัดหรือเปล่า เดี๋ยวดูสิ โอ้โห นะ กล้วย นะก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ ควรที่จะตัดไปบ่มแล้วใช่ไหมคะเนี่ย นะสวยด้วยนะ ใหญ่ด้วยนะ นะ ต้นก็เอ็นแล้ว นะต้นเอ็นแล้วนะคะป่ะ FC เอ้ารอด้วยรอด้วยรอด้วย รอด้วย นะได้เวลาอู้ใครไปจุดนะคะควัน นะ ดาด้า ดาด้า โอ้วันนี้ดาด้าเขาน่าจะตื่นไปนานแล้ววันเนี้ย เอา ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสวันนี้ ใครจะซักผ้าห่มก็รีบซักเด้อ โอ้ ดูนะบรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศดีมากๆเอา โอ้หน้าบ้านย่ามีอะไรเนาะนี่ โอ้หนึ่งถุงใหญ่เบ้อเริ่มเลย มีอะไรนี่ ฮะ โอ้ อาหารปลาโอ้น่าจะไป อาหารปลาสวนลุงเต่าแน่นอนเลยนี่ นะคะ ไป เรามาดูบรรยากาศ นะที่ คอกวัวนะทุกคน ไปเราไปคุยกับวัวทุกๆเช้า นะ เอา น้องแมวน้องแมว เอาพากันมาทำอะไรตรงนี้ ฮะ นี่พากันมาทำอะไรตรงนี้นี่ ฮะ ฮะมาตามแม่เจ้าบ่ เออ นะคะเรามาดูหญ้าอู้ต้นหญ้า โอ้โห โอ้วันนี้ดาด้าก็ตื่นแต่เช้าวันนี้
แต่เช้าเด้อมื้อนี้เด้อ ข้าวออกรวงงามขนาดเลย
โอ้ดาด้าตื่นแต่เช้าเลยเมื่อกี้เราเดินผ่านเราเรียกดาด้าดาด้าดาด้า โอ้
ตื่นแต่เช้า
อะนะตื่นแต่เช้าโอ้โห เอ๊ะ เอ๊ะ ต้นหญ้าลูซี่ เพาะก่อน ต้นปอเทืองไม่ใช่เปล่า มันสูงได้ขนาดนี้
มันโตค่อนข้างจะช้า
เออ ดู
เอวเรื่องใหญ่เนี่ย ฮะ มันสูงเท่าเอว
โอ้ สูงเท่าเอวโอ้เจอเห็ดมา พี่น้องโอ้โหเห็ดอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย ปาด โอ้โห
เห็ดขี้ควายบอก ประดาดู
โอ้เยอะมากเลย โอ้ยโอ้โหดู โอ้ยถ้าเป็นเห็ดปลวกนี้โอ้โหอร่อยแน่ๆเลยดู
เห็ดอันนี้
ยาชิมันออกเยอะมากเลยนะ เรานี่ตื่นเต้น
ขึ้นตรงนี้นี่ไง
โอ้โห เออทำไมมันไม่ขึ้นเห็ดที่เรากินได้เนาะ ป๊อดหน่อไม้ขึ้นแล้ว เป็นตาแซบรักเลยดีไหมเรารักเลยดีไหม รักเลยดีไหม ฮะแล้วสวยมากสวยมาก โอ้ยสวยมากเลยหลังบ้านย่าชิข้าวงามมากเลยนี่ หลังบ้านย่าชิข้าวสวยจังเลย อู้ นี่ไงตรงที่ย่าชีปลูกแตงกวาเนี่ย ปลูกผัก มันเลยได้ปุ๋ย FC คือจุดที่ข้าวสวยที่สุดคือจุดตรงนี้นะจุดเดียวนะเนี่ย ที่สวยมากเลยนี่ ที่สวยมากๆเลยคือจุดตรงนี้นะท่านผู้ชม อ่ะไปนี่ย่าชิย่านี่ นี่หญ้าอ่อนๆทั้งนั้นเลยย่าชินี่ โอ้ นี่นะน้องวัวชอบเลยแบบนี้นี่ นะคะเอา ไป FC พา FC ไปไหนนั่นพา FC ไปไหน
พา FC มาชมทุ่ง
มาชมทุ่งเนาะ
ชมทุ่งข้าวงาม
ข้าวออกรวงสวยมาก นี่นะคะทุกคน นี่ใครจำกันได้บ้างนี่ใครปลูกอยู่ช่วงไหนนี่ต้องจำได้เลยนะว่าใครปลูกช่วงไหนนี่
ใครจำช่วงไหนเหรอ
เอ้าอาจจะมาตัดอะไรคะ
จำแม่นเลยเหรอ
จะมาตัดอะไรเนี่ย
ตัดหญ้า
โอ้ตัดหญ้าให้วัวบอก
เครื่องตัดหญ้าเราก็มี เครื่องตัดหญ้า
โอ้ขยันเนาะ
นี่ไง
โอ้โห ขยัน อ่ะ ดูข้าวออกรวงสวยมาก สวยมากๆเลยนะคะ FC สวยจริงๆนะคะ เอา
เวลาเดินไม่เกี่ยว
งาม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  นะดูตะวันนะคะขึ้นวันนี้แดดเปรี้ยงๆดีใจมากเลย นะคะแดดเปรี้ยงๆดีใจมาก นะอันนี้ก็สวนพี่ยูโร ดาด้า ต้นอ้อยเดี๋ยวนี้อยู่ไหนหมดต้นอ้อย โอ้นี่ไงต้นอ้อยบ้านละหลังบ้านย่าชิเนาะ นี่ไงต้นอ้อยนี่นี่ไงตรงนี้น่ะ นี่ไงไม่ใช่อ้อยบ่นั่น นะคะ FC นะเราเจออ้อยแล้วนะเพราะว่าเราวันที่เราลงเสาเอกนะคะเราจะมีต้นอ้อย มีต้น กล้วยนะคะเดี๋ยวมาเอาต้นอ้อยตรงนี้นะคะกล้วยก็เอาหลังบ้านนะคะเพราะว่าเป็นมงคลเนาะนะคะเป็นมงคลเมื่อวานนี้นะคะรถก็เข้ามาได้นะคะก็ถือว่าดีใจมากๆเลยนะคะทุกคนนะดีใจมากๆเลยนะคะก็ วินาทีที่รถเข้ามานะก็ลุ้นเหมือนกันนะคะว่ารถจะเข้ามาได้ไหมนะคะรถจะเข้ามาได้หรือเปล่า นะคะก็ลุ้นใจก็อย่างหนึ่งก็เขาจะขนกลับไปคืนไหมหรือว่า พอที่จะ ได้ไหมอะไรเงี้ยก็ลุ้นอยู่นะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้รถก็เข้ามาได้นะคะก็เดี๋ยววันนี้เนาะเดี๋ยวเผื่อรถนะคะที่ขนดินขนอะไรเข้าได้เนาะเพราะว่าดินมันแข็งแล้วนะเดี๋ยววันนี้จะโทรไป confirm นะคะเพราะว่าเขาจะได้ทำการเพราะวันนี้วันที่3แล้วนะคะวันที่3เพราะเวลานี้มาเดินผ่านไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะจ้ะนายเอเดนก็ต้องเตรียมซื้อผลไม้นะคะจ้ะนะคะสาธุนะคะขออย่าให้วันที่9นะวันที่เราลงเสาเอกนะคะเขาเรียกว่า ขอให้ท้องฟ้าเปิดโปร่งเจ้าที่เจ้าทางเปิดทางองค์ปู่เปิดทางนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะจ้ะเพราะว่าเห็นบอกว่าจะมีพายุลูกใหม่เข้ามาก็อย่าเพิ่งมาแล้วกันนะขอให้ลงเสาเอกเรียบร้อยก่อนนะคะ <laughs> นะคะ อันก็ ปูนก็เอานี้ปิดไว้นะคะ นะคะส่วนการ ขุดหลุมนะคะก็ เดี๋ยวดูนะคะว่าจะขุดประมาณ1เมตรไหมนะคะ1เมตรหรือ50เซนหรือเปล่านะคะ FC ก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะคะว่าจะให้เขาช่างขุดหลุมประมาณกี่เมตรดีนะคะถึงจะทำให้รากฐานของบ้าน แข็งแรงแล้วก็เราควรที่จะทำ footing ด้วยไหมนะคะเพื่อที่จะให้รากฐานที่มั่นคงและแข็งแรงนะคะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะจากเมื่อคืนนี้ก็นอนดูนะในการ ก่อสร้างทำบ้านนะทั้งคืนเลยนะคะเมื่อคืนนี้เนาะนะคะ เขาเรียกว่า หาความรู้ประสบการณ์เอาไว้นะคะค่ะนะคะก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ FC เป็นกำลังใจด้วยนะคะ นะเดี๋ยวเช้านี้เราก็มีภารกิจนะคะจากแอนก็ยังตัดหญ้าที่ค้างไว้อยู่นะคะจ้ะก็ยังไม่ได้ตัดเนาะนะคะก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ FC เป็นกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะที่มีอวยพรให้นะคะจ้ะนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะฝากชมคลิปอย่างน้อย5นาทีเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะแล้วก็ดูคลิปอย่างน้อย5นาทีขึ้นไปด้วยนะคะฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ